หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการชีวิตแบบนี้ วินาทีนี้คือโอกาสครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้เหนือกว่า ร่วมเป็นหนึ่งในธุรกิจอันทรงพลัง บริษัท เวิลด์ คลาส อินโนเวชั่น จำกัด ธุรกิจเครือข่าย ขยายโอกาส สร้างชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่ง ด้วยพันธกิจที่ว่า คุณจะได้ทุกสิ่งที่ต้องการในชีวิตกับธุรกิจ เวิลด์ คลาส ธุรกิจ เวิลด์ คลาส ถือเป็นธุรกิจที่ connect ความทันสมัยในโลกดิจิทัล ปลดล็อกข้อจำกัดทางธุรกิจที่สามารถทำได้ง่ายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ จุดประกายก่อตั้ง บริษัท เวิลด์ คลาส อินโนเวชั่น จำกัด โดยคุณบัณฑิต เทียนธรรมนูญ ประธานกรรมการบริหาร สุดยอดนักธุรกิจเงินล้าน ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เปี่ยมประสบการณ์ การรวมพลังสร้างสรรค์ธุรกิจ โดยนักบริหารมืออาชีพ นักวิชาการระดับแนวหน้าที่มีชื่อเสียง แพทย์ และผู้เชี่ยวชาญ บริษัท เวิลด์ คลาส อินโนเวชั่น จำกัด หนึ่งในธุรกิจสีขาว ธุรกิจเครือข่ายคุณธรรม ก่อตั้งอย่างถูกต้อง พร้อมให้การต้อนรับและบริการทุกท่านด้วยสถานที่อันยิ่งใหญ่ ทันสมัย สะดวกสบาย มาตรฐานยังมีระดับ ระบบแผนธุรกิจ World Class ซึ่งผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือ สคบ เป็นที่เรียบร้อย แผนธุรกิจ World Class ระบบแผนอัจฉริยะที่มีความยุติธรรม ระบบประมวลผลอย่างรวดเร็ว แบบเรียลไทม์ การคำนวณรายได้อย่างถูกต้อง รับรายได้ตรงเวลา มาตรฐานอย่างมีระดับ ผลิตภัณฑ์ World Class โดยเราตระหนักถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยเพื่อให้ผู้บริโภคพึงพอใจสูงสุด เราจึงมุ่งมั่นคิดค้นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ได้มาซึ่งสุดยอดนวัตกรรมใหม่ คัดสรรวัตถุดิบจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ สมุนไพร สารสกัดเข้มข้นทรงคุณค่า กระบวนการผลิตและการตรวจสอบคุณภาพ รับรองอย่างถูกต้องจากคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.และองค์กรชั้นนำจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ World Class เป็นที่ยอมรับนิยมอย่างแพร่หลายจากประสบการณ์ของผู้ใช้กับผลลัพธ์ความประทับใจที่เกิดขึ้นจริง ตอบสนองทุกความต้องการที่คุณสามารถเลือกสรรได้กับ สี่ กลุ่มนวัตกรรมคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ World Class หนึ่ง กลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพ สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ความงาม สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ในบ้าน สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์การเกษตร มาตรฐานอย่างมีระดับการอบรม จัดตั้งเป็นสถาบัน WCI โดดเด่นด้วยระบบที่จะนำพาความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว โดยโค้ชมืออาชีพ นักวิชาการระดับแนวหน้าที่มีชื่อเสียง ร่วมเปิดโอกาส เติมเต็มการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่คุณจะได้รับประโยชน์ เพื่อเพิ่มทักษะพัฒนาศักยภาพ มาตรฐานอย่างมีระดับการดำเนินธุรกิจที่คุณสามารถขยายเครือข่าย เปิดโอกาสทางธุรกิจสู่ผู้มุ่งหวังใหม่ได้ง่ายขึ้น ทำได้ทุกที่ผ่านรูปแบบเครื่องมือทางธุรกิจที่ทันสมัย เพิ่มความสะดวกด้วยหลายช่องทางเพื่อการสมัครสมาชิก การสั่งซื้อสินค้า และบริการจัดส่งสินค้าอย่างเป็นระบบ ธุรกิจ World Class ยินดีให้ความสนับสนุนส่งเสริมทางธุรกิจอย่างเต็มที่ สร้างสรรค์งานประชุม สัมมนา กิจกรรมทุกรูปแบบ นอกจากรายได้ที่คุณได้รับจากแผนธุรกิจแล้ว ยังสร้างแรงบันดาลใจกับรางวัลอันทรงเกียรติประจำตำแหน่งตามลำดับ ควบคู่กับสิทธิประโยชน์มากมาย ธุรกิจ World Class มุ่งหวังให้เกิดสังคมแห่งมิตรภาพ สานสัมพันธ์ สร้างความสุข ความประทับใจ เปิดประสบการณ์ใหม่กับทริปท่องเที่ยวสุดพิเศษทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้คอนเซปต์ กินหรู อยู่สบาย สไตล์ World Class วันนี้เราจะร่วมเคียงข้างบนเส้นทางธุรกิจอิสระที่ไร้ขีดจำกัด ส่งมอบโอกาสให้แก่ผู้อื่นต่อไป พร้อมแบ่งปันสิ่งดีคืนสู่สังคม ร่วมผนึกความแข็งแกร่งให้เติบโตอย่างยั่งยืน ทะยานขึ้นเป็นหนึ่งในธุรกิจขายตรงระดับแนวหน้า สู่อนาคตการขยายธุรกิจทุกทิศทั่วไทย ก้าวไกลทั่วโลก บริษัท เวิลด์ คลาส อินโนเวชั่น จำกัด